สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าคืนความสุขให้กับวิถีชีวิตเกษตรกรชาวนาไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราทราบกันดีครับว่าประเทศไทยเคยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกมา30 กว่าปีเราเสียแชมป์ไปประมาณปี2ปีที่ผ่านมา ปีนี้ประมาณ5 เดือนแรกเรากลับมาส่งออกได้แล้วเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปครับ นั่นคือความภาคภูมิใจในแง่ขายข้าวเก่ง แต่ว่าช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาท่ามกลางเราขายข้าวเก่งเราไม่เคยทำให้กำไรที่ได้ให้กับชาวนานั้นเก่งเป็นเงาตามตัวพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือขายยังไง ก็ได้ราคาข้าวมาใช้ต้นทุนใช้หนี้ที่กู้ยืมกันมา เพราะฉะนั้นหลายสิบปีที่ผ่านมาจึงมีวิธีคิดจากนักวิชาการจากผู้ที่รอบรู้จากเกษตรกรชาวนาที่มีวิถีชีวิตเป็นชาวนามากว่าหลายทศวรรษว่าต่อไปนี้ ทำยังไงจากต้นทุนที่เคยสูงลดลงมา แล้วตัวเองมีความสุขครอบครัวอยู่ได้ที่สำคัญลดลงมาแล้วต่อไปนี้ข้าวไปขายในตลาดโลกให้เป็นกลไกตลาดโลก เพราะฉะนั้นจากที่เราทราบกันดีนะครับว่านโยบายทางการขณะนี้ก็คือทำยังไงที่จะช่วยลดต้นทุนชาวนา ตรงนั้นพอไหม หรือว่ายังมีวิธีคิดอย่างอื่นที่ช่วยในการดูแลต้นทุนของเกษตรกรชาวนาขณะเดียวกันคืนความสุขให้เขาอยู่อย่างยั่งยืน กลับไปใช้ในสิ่งที่เป็นความจริงในการขับเคลื่อนเกษตรกรชาวนาไทยในเวทีอนาคตท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมนั่งอยู่ตรงบริเวณกระต๊อบ ไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่แล้วฮะแต่ว่าเสียงนกนะฮะเสียงกาจิ้งหรีดเรไรอะไรต่างๆกับบรรยากาศในขณะนี้กำลังบอกว่าเรากลับเข้ามาสู่วิธีคิดของทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งวันนี้ถูกถอดมาเป็นโครงการที่มีชื่อว่า1ไร่1แสน1ไร่1แสนหมายความว่ายังไง ที่1ไร่แบ่งออกเป็น4ส่วน 4ส่วนก็จะมี3ส่วนแรกประมาณ 30% อีก 10% ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ทั้ง4ส่วนนี้สามารถปลูกข้าวออกมาได้ลดต้นทุนและผลตอบแทนกลับมาประมาณ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นจากวิธีคิดทั้งหมดวันนี้ผมนั่งอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้ว่าจะสามารถเดินหน้าตอบโจทย์กับทางการได้อย่างไรและทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นคืนความสุขเขาในอนาคตได้มากไหม ที่นั่งอยู่กับผมในขณะนี้เนี่ยนะครับก็จะมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอาจารย์เสาวนีย์ ไทยรุ่งโรจน์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านต่อมานะครับคือคุณอดิสร พวงชมพูท่านเป็นประธานโครงการ1ไร่1แสนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวนาในอนาคตนะฮะเพราะก่อนหน้านี้12 ปีเป็นพนักงานอยู่ในโรงงานประกอบรถยนต์แห่งหนึ่งแต่ตัดสินใจมาเข้าโครงการนี้เมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมา นั่นก็คือคุณอุทิศแพงด้วงจากจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับ และท่านผู้ชมครับที่แห่งนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะฮะอยู่ปากเกร็ดนี่เอง ผมสนใจกับคำถามแรกแน่นอนว่าคุณอุทิศในฐานะที่ไปทำงานอยู่ในโรงงานขนาดใหญ่วันนี้ตัดสินใจมาเรียนรู้โครงการ1ไร่1แสนเพราะอะไร
ผมต้องการหาทางออกให้ตัวเองครับ ผมเกิดคำถามขึ้นมากับตัวเองว่า ผมจะเป็นลูกจ้างไปถึงเมื่อไหร่ แล้วผมจะถ้าไม่เป็นลูกจ้างเขาเนะ เราจะไปทำอะไรในอนาคตก็ปรึกษากับทางครอบครัวดูก็ ได้ข้อสรุปก็ เราไปทำเกษตรดีไหมเพราะเรามีความคุ้นเคยอยู่ตั้งแต่เด็กๆครับ
ครับ
ก็แล้วเราจะ ตอนเนี้ยถ้าเราจะไปทำเกษตรแล้วเราจะไปเอาความรู้จากที่ไหนล่ะที่เราไปทำครับเพราะทำตามฉบับเดิมๆก็ขาดทุนก็อย่างที่รู้ๆกันมาครับก็ทำให้ชาวนายากจนจนถึงวันนี้
อ่าฮะ
เราก็จึงเสาะแสวงหาความรู้ ทั้งโลกโซเชียลต่างๆแล้ว เราจึงตัดสินใจมาที่นี่เพราะที่นี่เป็นสถานที่เดียวที่
ครับ
สอนการทำนาโดยตรงครับผมแล้วก็เกี่ยวกับนาอินทรีย์ครับ
ส่วนตัวไม่เคยทำนามาก่อน
ส่วนตัวนี้ไม่เคยครับ
แต่บ้านคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดมีที่นา
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยต้องมาเรียนรู้ที่นี่ก่อน
ครับ
แล้วถึงจะทำเป็น
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเราจากนี้เลยใช่ไหมฮะ
คิดว่าตอนนี้น่าจะใช่ครับเหมือนเห็น เป็นอีกโลกหนึ่งขึ้นมามุมมองของเราก็จะกว้างขึ้นเราไม่ใช่ว่าชาวนาทำไมถึงยากจนเรารู้แล้วณตอนนี้
แสดงว่าจะแก้ความยากจนได้
ได้ครับ
เรื่องเมื่อรู้วิธีคิด
ครับผม
และวิธีทำจากที่นี่
ครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะพอเข้ามาถึงแล้วความรู้สึก อย่าลืมว่าความคาดหวังกับสิ่งที่ได้บางทีมันอาจจะแตกต่างกันแต่ผมคิดว่าถ้าอย่างน้อยมีวิธีคิดที่เข้าใจอย่างนี้เรามาดูครับว่าในฐานะที่เป็นประธานโครงการคุณอดิสร พวงชมพู
ครับ
อย่างคุณอุทิศเนี่ยเข้ามาเพราะความหวังว่าเขาอยากจะแก้ความยากจนในอนาคต โครงการนี้เท่าที่อาจารย์สัมผัสและรู้เทคนิค ทำได้อย่างไรครับ
คือ โดยเกษตรมันจะมีอยู่3วิชา
ครับ
ปลูกพืช
ปลูกพืช
เลี้ยงสัตว์น้ำ
เลี้ยงสัตว์น้ำ
เลี้ยงสัตว์บก
เลี้ยงสัตว์บก
ครับนี่ไข่ก็เกิดจากสัตว์บก
ไข่เป็ด
ครับ
นี่คือเกิดจากสัตว์บก
ครับ ทีนี้ ไอ้3วิชาเนี่ย เราให้เขาเรียนรู้ ไปทั้ง3วิชาด้วยกัน
พร้อมๆกัน
พร้อมๆกัน แต่ว่า เดือนแรกเนี่ย มีความหมายว่า เขาจะไม่มีสินค้าที่ ไปใช้เป็นอาหารได้ก็ยอมที่จะ ให้อาหาร
ครับ
แต่เดือนที่2เนี่ย อันนี้ก็เกิดขึ้นนี่ก็เกิดขึ้น
พืชผักสวนครัวต่างๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน4พื้นที่
นะครับ ครับ
ที่เราปลูกขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้หมุนเวียนกันในโครงการ1 ไร่ 1 แสน
ใช่ครับ
เขาต้องเรียนรู้วิธีสร้างอาหารในโครงการนี้ให้ได้ด้วยตัวเขาเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ทีนี้พอพ้นช่วงที่2ไปละ
ช่วงที่สองแล้วต้องหากิน
บนที่นี้ได้
บนฝั่ง ครับ
ครับนั่นก็คืออาจารย์กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าเทคนิคทั้งหมดที่สอนคือมาครั้งแรก ให้เครื่องมือก่อน
ครับ
แล้วพอผ่านเดือนที่2เครื่องมือต่างหากนั้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
และที่สุดแล้วสิ่งที่เราเห็นคือที่นาบริเวณนี้ภายใน1ไร่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ทีนี้ ในสามส่วนเนี่ย
อ่าฮะ
สิ่งที่เรารอจริงๆก็คือ ปลา
ปลา ก็คือสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำเดิมเราให้เลี้ยงมา 5,000 ตัว
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเลี้ยงถึง 15,000 ตัวแล้ว
มันเพิ่มขึ้นมาเยอะ
ครับ
เกือบเท่าหนึ่ง
แล้ว ลองคิดดูว่า ถ้าขายได้เนี่ยขายตัวละ10 บาท
โอ้ ก็ไม่น้อยนะฮะ
ก็150,000 บาท
เงินก็เข้ากระเป๋ามา 150,000 บาท
ครับแต่ว่า ในรอบฝั่งเนี่ย ลง ข้าวโพดไป
ครับ
หนึ่งรอบจะได้ประมาณ 8,000 กว่าบาท
ครับ
นั้น70 วันก็ได้เงินละ
70 วันก็ได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่งครับ
ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนนี้เขาจะต้องเรียนรู้ว่า
อืม อืม
สิ่งที่ ได้มาเนี่ย
อืม
มันจะคิดจากอะไร
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยคือ กลับไปตั้งต้นที่ว่าวิธีคิดคือมาจากอะไรเป็นหลักสำคัญ
ครับ
ครับมาที่อาจารย์เสาวนีฮะอาจารย์คิดว่าจากที่ในฐานะที่เป็นสถาบันที่เป็นเจ้าของโครงการนี้ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน แล้วโครงการนี้จริงๆแล้วไปประสบความสำเร็จที่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ในช่วงปี 2553 จนถึงวันนี้อาจารย์ประเมินแล้วยังครับว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งชัดเจนความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
เราพัฒนาต่อยอดตรงนี้ได้ไกลมากกว่านี้ไหมครับในการที่จะลดต้นทุนให้ได้มากกว่านี้
ลดต้นทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะคือมั่นใจว่าการลดต้นทุนเนี่ยมันช่วยได้แน่เลยคือพันธุ์ข้าวใช้น้อยลง
ครับ อืม
นะคะสารเคมี ไม่ได้ใช้
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ในนานี่แหละเช่นวัชพืชไม่มี
อืม
ของทุกอย่างเนี่ยเป็นอาหารสัตว์อาหารพืชแล้วก็กลับมาให้ดินกับน้ำเนี่ยสมบูรณ์ได้โดยตัวเองเทคนิคของเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันลดต้นทุนอย่างมหาศาลขณะเดียวกันผลผลิตพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ
มันเป็นผลผลิตอินทรีย์
นะฮะ
เพราะฉะนั้นมูลค่าของมันเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
ชาวนาของเราไม่ต้องเข้าโครงการจำนำข้าวเพราะว่าขายแพงเนี่ยถุงหนึ่งก็ 100 ค่ะ
อืมฮึ อย่างข้าวที่เราเห็นเนี่ย
ข้าวหอมนิลเนี่ยนะถุง
ข้าวหอมนิล
หนึ่ง100 บาทรู้สึกไม่ถึง1 กิโลมั้ง8 ขีด
อันนี้อาจจะ8 ขีด
ค่ะ100 บาทไปขายที่มหาวิทยาลัย
นี่นะฮะ
นะไปวางขายชาวนาที่นี่ก็ไปขายของที่มหาวิทยาลัยอาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ
อ่าฮะ
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยก็ยินดีจะซื้อเพราะว่ามันไว้ใจได้ว่านี่คือปลอดสารพิษ
ครับ
นะคะ มันเพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถที่จะ คือมหาวิทยาลัยก็สามารถที่จะมาช่วยในการที่จะต่อยอด คือต้องทำมากกว่านี้คุณบัญชา
ครับ
ตอนนี้มีคนเข้ามาอบรมตามศูนย์ต่างๆ ที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ37 แห่งทั่วประเทศ
ครับ
ทั้งหมด13 กลุ่มจังหวัดนะคะเราจะให้ครบ
ครับ
18 กลุ่มจังหวัด
อือฮึ
ของหอการค้าไทยนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยนี่แหละ
อืม
แต่ว่าชาวนาที่เข้ามาชมแล้วก็มาเรียนรู้นะคะเป็นเรียน 5 เดือนบ้างเรียนแบบ 3 วันบ้างนะคะหรือเข้ามาชมแล้วก็
อืม
ไปถามตัวจริงที่กำลังทำนาอยู่
อ่า
ทั่วพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยแล้วกลับไปทำเนี่ยน่าจะ
อืม
200,000 รายที่เข้าไปนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ที่กลับไปทำเนี่ยคาดว่าจะเป็นแสนไร่แล้ว
ครับ
นะคะ แต่มันก็ต้องขยายมากกว่านี้
ถูกอ่าฮะ
นะคะชาวนาของเรานี่คือพอเพียงอ่ะคือมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงเศรษฐกิจบ้าน
ครับ อืม
ข้างนอกจะเป็นยังไงพวกเขาอยู่ได้มีไข่มีโปรตีนมีปลามีข้าวมีผลไม้มีผักไม่ต้องใช้อะไรอีกแล้ว
อืม อ่าฮะ อ่า ครับ อ่า
นะคะถ้าเพียงแค่นี้นะคะเราช่วยกันต่อยอดอันนี้ไป
อืม
ขยายให้มีโอกาสที่จะมีคนมาเรียนรู้มากขึ้น
อืม
ขยายศูนย์การเรียนรู้นี่มากขึ้น
อืม
นะคะแบบนี้ก็จะทำให้ชาวนาเมืองไทยไม่จนอีกต่อไป
ครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าชาวนาเมืองไทยหลายคนนะอย่างพูดตรงๆอย่างน้องอุทิศเนี่ย เวลาเรานึกถึงภาพไร่นานะหรือว่าหลายๆคนนึกเนี่ยคำว่าไร่นาคือยังไงก็ขายได้แต่ข้าวเปลือก
ใช่
แต่ว่ามันกลายว่าไร่นาตอนนี้มันขายได้ทั้งไข่เป็ด
ค่ะ
ฟักทองก็มาจากไร่นา
ค่ะ
พันธุ์ข้าวสีนิล กล้วย มะละกอผัก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในไร่นาวิธีคิดใหม่ปัจจุบัน
แค่นาหนึ่งไร่
คือมันไม่ได้ออกมาแค่ข้าวเปลือกแล้วนะ
ใช่แค่หนึ่งไร่เอง
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการลดต้นทุนโดยธรรมชาติและเพิ่มประสิทธิภาพต่อไร่ได้ด้วย
ค่ะใช่
ครับ
ค่ะ
มันมีตัวเลขที่เวลาเราพูดถึงผลผลิตต่อไร่นะฮะ ประเทศไทยเองเราสู้ผลผลิตต่อไร่กับชาวบ้านทั่วโลกไม่ค่อยได้ อียิปต์เนี่ยผลผลิตต่อไร่อันดับหนึ่งของโลกโดยเฉลี่ย แต่บ้านเราเนี่ยลังทายนะประมาณ400กว่า แต่ว่าก็พบว่าบางพื้นที่เนี่ยมีผลผลิตต่อไร่ที่ทำได้มาถึง1,000 กว่าและชนะอียิปต์ด้วย อันนี้อาจารย์ยืนยันได้ไหมครับ
ของเราอันที่ การผลิตครั้งล่าสุดเนี่ย
อืม
กอหนึ่งจากข้าวเมล็ดเดียวนะครับกอหนึ่งได้164กอ164ลำ
ครับ 164 ลำหนึ่งกอร้อยได้164
164ลำผมคิดว่าถ้าเรา
ลำ
เอาตัวเลขที่มัน 10,000 กอ
10,000 กอ
10,000 กอต่อไร่
ต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่ เราจะไปถึง 3,200 กิโลกรัม
3,200 กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่
3 ตัน
ครับ นั่นคือ
นั่นคือ
มันไม่ใช่ตัวเลขแค่กิโล
1,000 กว่าเท่านั้น ใช่ไหมฮะ
400
400 อย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้สำหรับประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
โดยวิธีอย่างนี้
ครับ
1 ไร่ 100,000
1 ไร่ 100,000
ครับอาจารย์ครับ
ที่นี่เคยมีอยู่แปลงหนึ่งที่เราเก็บตัวเลขได้ประมาณพันกว่ากิโล
พันขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นแสดงว่าขณะนี้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าผลผลิตต่อไร่จากวิธีคิดที่เราทำโครงการอย่างเงี้ยเราทำได้ประเทศไทยทำได้
ค่ะพันขึ้นเหมือน ทำได้ค่ะ
ครับฮะ
ค่ะ
มั่นใจไหมว่าจะทำได้
มั่นใจครับ
มาเรียนแค่2 เดือนเองนะ
มั่นใจครับอาจารย์
เหรอ
ก็ จะได้ เพราะเราเป็นคนสัมผัสได้ลงมือเองทำทุกอย่างครับเหมือนอาจารย์ที่พูดไว้
ครับ
เข้ามาเราเข้ามาตัวเปล่าเราจะเรียนรู้เราจะสร้าง
สิ่งเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้ได้ยังไง
จากที่นาหนึ่งไร่
ใช่ครับเราจะเรียนรู้ทุกอย่างในกระบวนการของมันครับ
ครับ
รวมถึงหลักการคิดด้วยครับการสร้างมันยังไงให้มีมูลค่าให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับ
อาจารย์สาวนีครับคือตอนนี้ทุกคนพยายามช่วยกันลดต้นทุนวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาอะไรต่างๆพอไหมฮะจากสิ่งที่เขากำลังถกคุยกันทุกวันและนำเอาวิธีนี้มาเป็นตัวเสริมหรืออาจจะเป็นตัวหลักในอนาคตก็ได้
ค่ะค่ะ อันนี้ควรจะเป็นตัวหลักในอนาคตนะเพราะพื้นที่ในนาหนึ่งไร่ไม่ใช่เฉพาะทำนาต้องมีแต่เฉพาะข้าว
ตัวนี้ควรเป็นตัวหลัก ครับ
มันต้องมีของทุกอย่างที่ผสมผสานและชาวนาจะได้มีภูมิคุ้มกันในตัวเองไม่ต้องพึ่งพาข้างนอกนะคะแต่ว่าเรื่องของการเพิ่ม
ครับ
productivity หรือเพิ่มผลผลิตต่อไร่ยังทำได้อีกค่ะจะมีเทคนิคอีกเยอะแยะที่ทำได้อีกก็เทคนิคที่นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเรียกว่าเกษตรสรรพสิ่ง
ยังทำได้อีก ครับ
นะคะซึ่งทำให้ดินกับน้ำเนี่ยมันกลับมาเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะให้ธรรมชาติรักษาตัวมันเอง
ครับ
สุดท้ายเนี่ยผลผลิตข้าวก็จะสูงมากขึ้นในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ในการที่จะเอาเมล็ดหนึ่งเมล็ดเหมือนที่อาจารย์ตอดว่าเนี่ยทำให้เป็นหลายๆกอเนี่ยในหนึ่งเมล็ดเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วยลดต้นทุนอย่างมหาศาลแล้วค่ะ
ซึ่งมันจะยั่งยืนกว่าที่เราไปบอกว่าเราจะคุมราคาต้นทุนปุ๋ยเท่านี้เราจะคุมราคายาฆ่าแมลงเท่านี้
ยั่งยืนกว่ามาก
ตัวนี้ยั่งยืนกว่า
แน่นอนค่ะแน่นอนมันไม่ใช่ว่าต้องไปคุมราคาการแทรกแซงกลไกราคาเนี่ยไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะคะต้องทำให้ผลผลิตนั้น
ครับ
มีประสิทธิภาพมากขึ้นในนาหนึ่งไร่ทำให้มันได้ผลผลิตมีมูลค่ามากขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ผลผลิตนั้นเนี่ยก็มี value added ในตัวมันด้วยนะคะก็คือมันเป็นสารมันเป็นผลผลิตอินทรีย์เนี่ยมันขายได้มากขึ้นนะคะ
ครับ ฮะ
ราคาดีขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องไปประกันคุณภาพประกันราคาอีกต่อไปค่ะ
ถูกครับคุณอุทิศจบจากโครงการนี้จะกลับไปขอนแก่นใช่ไหม
ครับผม
จะกลับไปเป็นเกษตรกรชาวนาใช่ไหม
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
และจะกลับไปพิสูจน์ว่าผลผลิตต่อไร่ที่นั่นผมจะทำให้ได้
ใช่ครับ
ประมาณ1,000 ต่อกิโลกรัมต่อไร่ขึ้นไปให้ได้
ครับผม
นั่นคือเป้าหมาย
ครับ
ไม่กลับไปโรงงานแล้วเหรอ
ไม่แล้วครับ
ทำไม
อืมไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาเลยครับอาจารย์อยาก
ไม่อยากเป็นลูกจ้างต่อไป
ใช่เป็นลูกจ้างเขาแถมยังไม่ได้กินของที่ดีด้วยเราปลูก ของดีๆกิน เงินก็ซื้อไม่ได้ครับถ้าของดีๆครับ
ครับ และวิธีคิดนี้จะทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นไหมในอนาคต
แน่นอนครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับ ทั้ง3ท่านที่นั่งพูดคุยด้วยกันแม้เวลาจะสั้นๆแต่ผมเชื่อว่าคำตอบที่ได้จากทั้ง3ท่านเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกษตรกรไทยจากนี้ไปจะสามารถกลับขึ้นมาในเวทีของการส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลก ราคาเป็นไปตามกลไกตลาดโลก ต้นทุนลดได้จริงอย่างยั่งยืนไม่มีการแทรกแซงทั้งมาตรการเชิงต้นทุนและราคา วิธีคิดอย่างนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาและต้องต่อยอดออกไปและทั้งหมดนี้ก็คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าคืนความสุขให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปวันนี้เราทั้งหมด4ท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยในโอกาสหน้าสวัสดีครับ